ผู้ว่ากาญจน์นำข้าราชการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สวนครัวผู้ว่าการสร้างอาหารเพื่อชุมชน เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วย นายศักรินทร์ทุมเสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการในจังหวัดกาญจนบุรี ประกอบด้วยนายวุฒิพงศ์สุภัควนิช หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีนางรัชนีโพธิสัตยา พัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรี นายวันชัยสินประเสริฐ ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดกาญจนบุรี นายประสานปานคง เกษตรจังหวัดกาญจนบุรี นายอนันต์สิริพฤกษา โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นายอุทัยขันทอง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวเอื้องพร นพคุณ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี และข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆ ร่วมปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารตามพระราชดำริด้านการเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ผ่านกิจกรรมปลูกผัก เก้าสิบ วัน โดยใช้บริเวณพื้นที่ว่างของศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าสูงสุด เพื่อเป็นตัวอย่างให้เกิดการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับพี่น้องประชาชน ตั้งแต่ในระดับครัวเรือนสร้างคลังอาหารชุมชนท้องถิ่น มีผักและสมุนไพร ที่ปลอดสารเคมี เกิดการแบ่งปันระหว่างหน่วยงานราชการและชุมชน ผ่านกิจกรรมสวนครัวผู้ว่าการ สร้างอาหารเพื่อชุมชน ด้วยการปลูกผักจำนวน สามสิบ ชนิด อาทิเช่น พริก มะเขือ โหระพา กระเพรา ผักแผ้ว ยี่หร่า ตั้งโอ ผักกาดขาว ผักชีฝรั่ง ผักชีลาว กวางตุ้ง ถั่วฝักยาว สะระแหน่ มะเขือเทศ แมงลัก ตะไคร้ ข้าวโพด เป็นต้นร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยถึงการขยายผลในเชิงพื้นที่ตามประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อนประเทศไทยที่ยั่งยืนของจังหวัดกาญจนบุรีด้วยการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่และงานสาธารณสงเคราะห์บ้านวัดราชการหรือโรงเรียนบวรร่วมการจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีทั้ง สิบสาม อำเภอภายใต้โครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชนวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้คนในชุมชนปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนให้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดินภายใต้แนวคิดอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดินเพื่อสร้างรากฐานในการดำรงชีวิตต่อยอดสู่พัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียงพร้อมน้อมนำโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองและทางนี้มีผลผู้คนรักกันตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารผ่านกิจกรรมเอามื้อสามัคคีจากการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนตามหลักบวร ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น เกิดความรักความสามัคคีในชุมชน จากการแบ่งปัน เป็นจุดเริ่มต้นของผู้นำจากแนวคิด ผู้ว่าการชวนปลูกผักปลูกรักผูกหัวใจ สร้างสายใยการแบ่งปัน นอกจากนี้ยังเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนอีกด้วย โดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นส่วนสำคัญ ในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวต่ออีกว่า ถ้าทุกคนมีความตระหนักรู้ และให้ความสำคัญในการอนุรักษ์บำรุงรักษาและฟื้นฟูดิน ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขที่ยั่งยืนคือ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืช ผักผลไม้ และสมุนไพร ทำให้พื้นที่ชุมชนและสองข้างทางสาธารณะ เต็มไปด้วยคลังอาหารและยา ด้วยการสร้างความมั่นคงทางอาหารในทุกครัวเรือน ก็จะเป็นการทำให้มีอาหารที่ดี ที่ส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางด้านร่างกาย สติปัญญาและจิตใจ สุขภาพดีชีวิตดี ความเป็นอยู่ก็จะดีในทุกมิติ ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดเป็นเดือนแห่งการสร้างความตระหนักรู้ ซึ่งทุกพื้นที่ทั่วประเทศจะมีการจัดกิจกรรมร่วมสร้างความตระหนักรู้ในทรัพยากรดินอย่างต่อเนื่อง จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกันตระหนักถึงความสำคัญของดิน หันมาอนุรักษ์ทรัพยากรดิน ฟื้นฟูดินให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เพื่อที่จะช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดินและช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อันจะเป็นการช่วยกันยืดอายุและรักษาสภาพแวดล้อมของโลกให้ยั่งยืนตลอดไป